เฮ้ยปูอันนี้ไม่ได้นะคือตืดเลย
ที่แบบ ป่วนน่ะ
มีมีหลายอย่างเหมือนกันอันอันนิสัยแรกคือเป็นนิสัยของหมาทั่วไปคือชอบขอของกิน
ครับ เออ
ชอบขอของกินของคน
อืม เวลาที่ขอนี่หวัดดีปะคะหรือว่าสะกิด
ไม่ไม่จะยืนมอง
ไปรอไปยืนรอ
จะ เห็นเห็นหน้าไหมเห็นหน้าเขาไหมเขามีจุดขายในสายตาที่ใส
เออ
สายตาที่เว้าวอนแล้วก็แบบ
เน้นความแบ๊วไว้
แล้วก็เวลาเวลาแบบอ้าปากยิ้มแลบลิ้นเนี่ยจะเป็นหมาที่แบวมากแล้วนางก็จะรู้จุดขายของนางแล้วทำตาปิบๆอ่ะเข้าใจไหมแล้วคนที่กินก็จะแบบ
เยอะ อยากให้อ่ะ
อย่างเงี้ยแบบ
น่ารักอ่ะ
ใช่แล้วก็จะชอบไปขอชอบไปวนชอบไปทำน้ำลายยืดอะไรอย่างเงี้ยซึ่งบางทีแบบเราไปข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยถูกไหมเออแล้วแบบ
เออ
ไปเนี่ยไปทำอย่างนี้ใส่เขาอะไรเงี้ยแล้วต้องต้องบอกเลยว่าคนเลี้ยงหมาคนไม่เลี้ยงหมาเนี่ยไม่เหมือนกันหมาเราไม่ได้น่ารักสำหรับทุกคน
อืม อ
อืม
ใชื
ม่พฤติกรรมแบบนี้เนี่ยไม่ชอบเลยเนาะ
ไม่ได้อะมันมันดูไม่ด
มันไม่ดีเลย
นั่นีน่ะสิถ้าเกิดสมมติคนอื่นมาเจอที่แบบไม่ได้เป็นเจ้าของหมาเนี่ย
ใช่ ผม เออ
ใช่ก็อย่างที่บอกไงว่า
ก็จะรู้สึกแบบ ไม่น่ารัก
หมาเราไม่ได้น่ารักสำหรับทุก
อ๋อ
ถูกน้องหมิวแต่
คน
แล้ว
ไม่ต้องกลัวครับคุณผู้ชมทางบ้าน
อืม
ที่มีน้องหมาเนี่ยนะฮะที่เรารักแล้วไม่อยากให้พฤติกรรมแบบนี้เนี่ยไปออกข้างนอกให้คน
ค่ะ อ่ะ
อืม
อื่นเขารู้สึกไม่ดีกับน้องหมาของเรา
ค่ะ
วันนี้เนี่ยครับผมมีเทรนเนอร์กูรูครับที่สามารถปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของน้องหมาและที่สำคัญนะครับยังได้รับเกียรติครับให้เข้าบรรยายในคลาสนะฮะของการปรับพฤติกรรมสุนัขและน้องแมวที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยด้วยครับ
อ่ะ โอ้ โอเคค่ะถ้าอย่างนั้นนะคะตอนนี้อย่ารอช้าค่ะเดี๋ยวเราไปพบกับคุณโจ้วรัญยูอินคากุลกันเลยดีกว่าค่ะ
อืม
สวัสดีครับ ผมโจวรัญยูอิงคากุล ผมเป็นนักปรับพฤติกรรมสุนัขด้วยหลักจิตวิทยาเชิงบวก ไม่ใช้การข่ม ไม่ใช้โซ่กระตุก ไม่ใช้ความรุนแรงใดๆทั้งสิ้น หรือให้เขาออกกำลังกายเยอะ แต่เป็นการใช้หลักจิตวิทยาเชิงบวก ในการชมเขาในการให้รางวัลเขา แล้วก็สอนให้เขารู้จักพฤติกรรมที่ดีด้วยตัวเขาเองและติดตัวเขาไปครับ สำหรับสุนัขพันธุ์ปอมเมอเรเนียนเนี่ยจัดอยู่ในหมวด Toy Group นะครับ ด้วยความที่น่ารักขนฟูนุ่มสง่า โดดเด่น จึงมีคนเลี้ยงจำนวนมากนะครับสำหรับพฤติกรรมของน้องถ้วยฟูสุนัขของคุณหมิวเนี่ยที่มีปัญหาคุณหมิวทานข้าวแล้วมาตื้อขอทานข้าวมาแย่งอาหารด้วยมาตื้อขออาหารด้วยเนี่ยครับการปรับพฤติกรรมของน้องถ้วยฟูเนี่ย ข้อที่หนึ่งนะครับเขาต้องทานข้าวก่อนเราเพื่อลดความหิวนะครับ ข้อสอง เขาต้องรู้จักการรอ คอยเป็นครับ ในขณะที่เรารับประทานอาหาร เราควรเบี่ยงเบนความสนใจของเขาให้ไปเล่นของเล่นในอีกมุมหนึ่งเพื่อลดความสนใจในตัวเรา พอเราทานข้าวเสร็จเนี่ยเราก็เดินไปเล่นกับเขา เกาเขาลูบเขาให้ขนมเขาเล่นกับเขามอบความรักให้เขา ผมเชื่อว่าถ้าคุณหมิวใช้วิธีการแบบนี้อย่างต่อเนื่องน้องถ้วยฟูก็จะดีขึ้นครับ